สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor 8 นะคะโหวันนี้อ้อยจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์ที่ประเทศออสเตรเลีย นั่นคือเมลเบิร์นค่ะ วันนี้นะคะเราจะพากันไปดูสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ ที่เมลเบิร์นนั่นเองนะคะ ใครเคยมาหรือยังเอ่ยที่ประเทศออสเตรเลียเมลเบิร์นนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ในรัฐของวิกตอเรียนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกของอ้อยนะคะ ที่มาเที่ยวที่ สวนสัตว์เมลเบิร์นนะคะ วันนี้มาเป็นครอบครัวนะคะซึ่งค่าบริการในการเข้าชมนะคะเขาก็มีติดโชว์ข้างหน้าเลยนะคะซึ่งเขาก็จะมี คิดเป็นครอบครัว ครอบครัวหนึ่งมีกี่คน คิดต่อหัวอายุเท่าไหร่นะคะก็อันนี้นะคะต้องไปเช็คตามเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรากันมากัน 4 คนนะคะ ก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2นะคะ อยากบอกว่าอากาศวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ก็ประมาณ 37-38 องศานะคะ เรียกได้ว่าโหเดินอาบแดดก็ว่าได้ค่ะตอนนี้เราก็ได้แผนที่มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะไปซ้ายไปขวาหรือตรงไปทางไหนก่อนนะคะตามมาเลยค่ะ นอกจากแผนที่ในกระดาษแผ่นเล็กๆนะคะ เขายังมีแผนที่แผ่นเบิ่มเบ้ล่านะคะ ให้เราได้ดูอีกด้วย งานนี้ก็ดูกันใครอยากไปดูอะไรก่อนนะคะ อันนี้ก็ตามคุณพ่อคุณลูกนะคะ คุณลูกอยากไปทางนี้คุณพ่อก็อยากไปทางนั้น ก็สรุปแล้วไปทางไหนไปดูอะไรก็ตามไปดูกันค่ะ จุดแรกนะคะ เราก็จะมาชม สัตว์ชนิดหนึ่ง ไปชมกันมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห เราก็เห็นบ้านนะคะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะคะ เอ๊ะแต่ว่าเจ้าตัวมันอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็สัตว์ที่เราจะไปดูตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวตามดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นที่ให้ยืนมองดูสัตว์นะคะเรียกได้ว่า ก็สวยงามเหมือนกันเนาะก็ คล้ายๆกับบ้านเราอยู่นะ เราก็มองหานะคะว่าสัตว์มันอยู่ตรงไหน นะคะ ก็ที่กว้างขวางมากเลยนะคะลูกชายก็แม่แม่สัตว์มันอยู่ไหนอะแม่เห็นแต่รูปนะคะ <laughs> เห็นแต่รูปสรุปแล้วไม่เจอตัวค่ะ เลยไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ <laughs> อันนี้ เราผ่านมาอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรามาดู กอริลลานะคะ เรียกได้ว่าเป็นลิงชนิดใหญ่เลยนะคะกอริลลานี่นะคะ เรียกได้ว่าเขามี DNA นะคะ ใกล้เคียงกับมนุษย์เนี่ยมากที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเขาเลี้ยงลูกด้วยนมด้วยนะ เคยเห็นไหมแบบว่าเขาอุ้มลูกแล้วก็ให้ลูกดูดนมอะไรอย่างเงี้ยส่วนวันนี้นะคะเราพามาดูกอริลลาตัวเป็นๆกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเห็นกันจะๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือ <laughs> มองดูด้านล่างนะคะ เงาเนี่ยอาจจะสะท้อนนะคะ มองไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ เขาก็เลยแบบอยู่แต่ในร่มเนาะ ขนาดคนเราก็ยังเจอแดดร้อนๆนี่ก็อยู่แต่ในร่มเห็นไหมเจอหุ่นอันเซ็กซี่ของกอริลลาแล้ว <laughs> เห็นด้วยไหมคะ เห็นไหมเห็นชัดๆแล้วเป็นยังไงล่ะนี่ เขามาโชว์หุ่นนะคะ เรียกได้ว่าหุ่นของกอริลลาเนี่ยเขาเนี่ยแข็งแกร่งนะคะ แข็งแรงมากนะคะ อย่างที่เราดูในหนังอะเนาะ เขาแบบแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นประวัติบอกเล่าความเป็นมานะคะ ของครอบครัวเผ่าพันธุ์ของลิงกอริลลาที่สวนสัตว์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ ระหว่างทางนะคะเขาก็มี จุดเล็กๆน้อยๆให้เราหยุดถ่ายรูปนะคะ มีกอริลลานะคะ รูปปั้นนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ตอนนี้เราเดินผ่านอะไรเอ่ย ก็ยังเป็นกอริลลาอยู่นะคะ ตอนนี้เราไปดูกันต่อเลยนะคะ เป็นอะไรเอ่ย คนดูกันเยอะเลยนะคะ เรียกได้ว่าใครๆก็สนใจ เจอตัวแล้ว นั่นก็คืออะไร <laughs> คือเจ้าฮิปโปนั่นเองนะคะ เขาก็ว่ายน้ำวนเวียนไปวนเวียนมานะคะ คงเพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะคะ นี่ว่ายเข้ามาแล้วตุดุง ตุดุง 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 เป็นไงล่ะคะ มีดนตรีประกอบด้วย ตุดุง ตุดุง ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว โอ้ ใกล้แล้ว โอ้โห เห็นใบหน้าอัน น่ารักชัดๆแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้น้องใจเห็น ก้นของฮิปโปด้วยนะคะ ก้นอันน่ารักจุ๋งจิ๋งนะคะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ว่ายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วนไปวนมานะคะ นี่ก็เป็นป้ายบอกถึง ฮิปโปนะคะ บอกถึงสายพันธุ์นะคะ ที่มานะคะของฮิปโปนะคะ อันนี้น้องใจเขาก็ชอบใจนะคะ ก็นั่งมองสังเกตนะคะ ชอบใจชอบใจ แต่ว่าเอาไปเลี้ยงที่บ้านไม่ได้นะคะคุณลูก <laughs> ซึ่งเรียกได้ว่านะคะ น้องใจเนี่ยเขาก็ชอบใจมากเลยนะคะ ก็เดินชมกันต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปว่าสัตว์ที่เราจะไปดูกันคืออะไร ไปดูกันเลยจ้า นี่เลยค่ะมาถึงนะคะ น้องใจบอกว่าไก่ไก่แม่ <laughs> ไก่อะไรตัวใหญ่จัง ตรงนี้นะคะนั่นก็คือนกแคสโซเวรีใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นนกที่บินไม่ได้ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งนะคะ เหมือนนกกระจอกเทศนะคะ และนกอีโมนะคะ เป็นนกแคสโซเวรีชนิดหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าสูงใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะเขาก็มีประวัติให้เราอ่านนะคะ เกี่ยวกับเจ้านกตัวนี้เลยนะคะ มองดูข้างหลังดูอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไก่งวงอยู่นะ <laughs> เหมือนไหม อันนี้ก็พาชมสัตว์ในสวนสัตว์เมลเบิร์นนะคะในกรงนกนะคะ ยังมีเจ้ากิ้งก่าตัวใหญ่ด้วยนะคะ น้องใจให้ความสนใจ ไปกันต่อยาวๆเลยนะคะ ไปชมลิงกันต่อเลยนะจ๊ะ ลิงก็ห้อยโหนเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ลิงเขาก็มีหลายสายพันธุ์นะเนาะหลายอย่างมากมายนะคะ ซึ่งลิงอันเห็นนี้นะคะ ลิงที่เห็นนี้อยู่นะคะ เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ เราก็ต้อง ไปอ่านที่ป้ายนะคะ ซึ่งแต่ละจุดนะคะเขาก็มีป้ายบอกเรานะคะว่าสัตว์นี้คือสัตว์อะไรนะคะ เผ่าพันธุ์มาจากไหนอะไรยังไงเขาก็มีบอกรายละเอียดให้เราได้ศึกษากันนะคะ นี่ก็เป็นสวนสัตว์ที่เมลเบิร์นนะคะวิกตอเรียนะคะ ประเทศออสเตรเลียค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พามาชมบรรยากาศสวนสัตว์ที่ต่างประเทศเนาะว่าเฮ้ยสวนสัตว์ที่ต่างประเทศเนี่ยเหมือนสวนสัตว์ที่บ้านเราหรือเปล่านี่ไง อันนี้ก็เป็นลิงนะคะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะเขาก็มีป้ายบอกนะคะว่าลิงนี้คือลิงอะไร ซึ่งที่ป้ายนะคะก็เขียนบอกไว้ว่า Eastern Black and White Colobus นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ได้เห็นทั้งลิง เห็นทั้งฮิปโปนะคะ เห็นทั้งกอริลลานะคะ ซึ่งลิงเนี่ยเห็นไหมมีเยอะมากมายหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ใครที่ชอบดูลิงดูชะนี <laughs> ที่บ้านเรานะเวลาเราเด็กๆเนาะแม่หรือพ่อก็จะแบบพูดแบบว่า เวลาเราแบบซนๆเนาะ ท่านก็จะพูดว่าแหมทำตัวเป็นลิงเป็นค้างอยู่นั่นแหละวันนี้นะคะ เราก็ได้มาเห็นทั้งลิงค้างชะนีกันนะคะ <laughs> ไม่ทราบว่าใครตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เคยดุบ้างนะคะว่า เวลาเราซนๆเนี่ยเป็นลิงเป็นค้างนี่วันนี้เรามาดูลิงค้างชะนีตัวจริงเลยจ้า ตอนนี้เราก็พาเดินชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในสวนสัตว์เมลเบิร์นนะคะ พาลูกชมสัตว์ น่ารักน่ารักนะคะ ลูกชายเขาก็สนใจ ลิงนะคะ ลิงอะไรวะตัวเล็กๆ น่ารักจังเลยนะคะ เออทำไมมันน่ารักจังเลยอะดูสิ อยากได้ไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวไหมคะ โหลูกชายมาดูลิงลูกชายบอกว่าแม่แม่อยากได้แบบนี้ไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวบอกโอ้โหไม่ต้องเลยลูกแค่ลูกคนเดียวก็พอละ <laughs> นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อันนี้เป็น EP แรกนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ EP 2 กันเลยนะคะสวนสัตว์เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็พักไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้กับอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ EP 2 บ๊ายบาย